สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้แสวผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมามากินข้าวพี่น้อง ได้เป็นเมนูก้อยหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ยก้อยหอยเชอรี่หน้าบ้านเฮาครับผมมา แซ่บๆพี่น้องเผ็ดๆใส่ปลาแดกหอมๆพี่น้องเอ้ย มาผักแก้มก็เป็น ที่เด็ดพี่น้อง ผักขะเมกครับผมเบิ่งพี่น้องเบิ่งครับผักเมกผักเมกผักเมกบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง แล้วก็เป็นผักกาดหินพี่น้อง มะเขืออู้สารพัดผักพี่น้องแล้วก็ที่เด็ดครับตัวนี้ พี่น้องครับ ผักบะยูซื่อๆพี่น้องอันนี้ผักบะยูซื่อพี่น้อง ผักสาระแหน่พี่น้องมันบะยูซื่อ ผักสาระแหน่ครับผม <laughs> เอาพี่น้องอ่ะ อย่าลืมครับผมพี่น้องก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสกลในเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการที่คลิปต่อๆไปครับผมมาพี่น้อง ขออนุญาตลงมือครับผมลุยพี่น้องลุยลุย ขาดบ่ได้ครับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยแซ่บๆมาพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเด้อครับมื้อนี้ เป็นเมนูง่ายๆครับผม พี่น้องเอ้ยก้อยแล้วไหมไหมครับผมก้อยเองเนี่ยครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับมัน โอ้มันเฮ็ดยากพี่น้องอยู่ผู้เดียว คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม พี่น้องเอ้ย จวดเป็นจวดครับ ใส่ข้าวคั่วหอมๆพี่น้องเลย อืม ผักเม็ดพี่น้อง กินสิให้พี่น้อง หอม พี่น้องผู้เพิ่นเคยกินเพิ่นจะรู้ครับรสชาติมันเป็นยังไง นี่ออกฝาดๆจังหน่อยพี่น้องแต่ว่าหอมครับ อันนี้ผักกาดหิน อืม ก็อยากใส่ซอสนะพี่น้อง อืม หอมพี่น้องเลย โหระพากันมี่ครับ โอ้ผักแก้มไรดีพี่น้องมันนี่มาเป็นสวนเลยอ่ะดงผักเลยแหละพี่น้องเลย สำหรับหนุ่มสกลแล้วไม่มีปัญหาครับ จัดให้คือเก่า อืม กรึบกรึบดีครับ อืมเอาท่าพี่น้องนะ มาเด้อครับพี่น้อง กูแอมบ่กินไก่ มากินน้ำกันครับผม แซ่บๆน้ำผมเลยครับ พี่น้องเลย ผักเม็กพี่น้อง ผักเม็กผักกระเดาพี่น้องเลย คือจังน้ำเพลงล่ะพี่น้องนี่แหละผักเม็กของแท้เลยครับ อืม จวดจวดพี่น้อง แก้มบักสองสาวเบิ้งเนาะพี่น้องก็สิเด็ดเนาะโอ้ย มาเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดกำลังจวดอยู่ก็ได้ กินน้ำนมสกลนะครับแซ่บๆเลยครับ อืม หอม กับลาบเป็ดเบิ้งเนาะพี่น้อง จั่วเข้าไปอีกพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาก้อยเนื้อมาแลกเอากับบ่บ่ให้พี่น้องตอนนี้ แซ่บเกินพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง อืม เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะอาหารอีสานบ้านเฮา กินตอนใดก็แซ่บตอนนั้นพี่น้องเอ้ย บ่ว่าอยู่หม่องใดแจใด กาดเฮียนพี่น้อง กินแล้วเด้าลิ้นอยู่แงบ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 อยู่พี่น้อง มันเฮียนหลาย แล้วกินเข้าไปเคี่ยวเข้าไปมันคือคล้ายๆว่ามันหยังอยู่ในลิ้นเฮานี่พี่น้อง แต่ว่าหนุ่มสกลเอิ้นว่า มันเดาลิ้นพี่น้อง <laughs> สุดแซ่บครับผม มามาพี่น้องแซ่บๆมันผมครับ อื้อหือ พี่น้องเอ้ยเพชรบาทนี้ครับผม ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮานี่ผมใส่ อัน มดแดงพี่น้อง ก้อยใส่มดแดงเลย อันนี้อยู่กรุงเทพพี่น้องจักสิไปหามดแดงอยู่ไสครับพี่น้องครับ ต้นไม้ก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่ามดแดงมันบ่มี บ่คืออยู่โคกอยู่ป่าบ้านเฮาเลยครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ต้องเผ็ดต้องแซ่บต้องนัว อยู่น้ำกันดีเบิดครับผม บ่เผ็ดกับบ่แซ่บ พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮ็ดแซ่บแล้วก็ บ่เผ็ดกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไม่ได้เป็นที่มาของคำว่า มันต้องอยู่น้ำกันพี่น้อง ครับว่าบ่ครบองค์ประกอบ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปบ่ได้ครับ มาเด้อผู้ใดอยากกินฝีมือ ก้อยหอยหนุ่มสกล กินได้ทุก คนครับพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่ ผู้แสผู้สาว กินได้เบิดพี่น้อง แซ่บคือเก่า ปกติก็บ่ได้กินหรอกครับพี่น้อง พอดีไปตลาดตลาดเหล้าพี่น้อง โดนๆเพิ่นจะมาเถื่อ ก็เลยเห็น เลยจัดให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเผ็ดครับเผ็ด นัวฮะพี่น้องนะ สูบนมสกลใส่ปลาแดกน้ำเด้พี่น้อง เพื่อความกลมกล่อม แล้วก็ความนัวพี่น้อง เบิร์ดพี่น้องเลยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับผมโอ้ยพี่น้อง เมนูนี่บ่ผิดหวังอีหลีพี่น้องครับ กินอยู่ไสก็แซ่บพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะเอาสุดท้ายนี่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับพี่น้องเบิ่งแล้วมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมให้หนุ่มสกลเด้อครับเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับพี่น้องเนาะ อย่าลืมครับผมพี่น้องครับ การกระทำใดว่าจาใดของหนุ่มสกลบ่สุภาพหนุ่มสกลก็ขอโทษขออภัยพี่น้องผ่านสื่อนี่ไปหาพี่หาน้องเนาะครับเนาะเอา มื้อนี้ก็ หนุ่มสกลก็สิขอลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่แหละครับผมเอาสวัสดีครับ